ใช่ครับ นี่ตอมอสามหัวตอมอเลยพี่ กัดแล้วนั่นไง โอ้โหนี่ไซส์ใหญ่เนี่ย
ป้อมมันมาซื้อข้าวที่ร้านนี้บ่อยปะ
อะไรนะพี่
ป้อมอ่ะ
ป้อม
โตแล้ว เนี่ยเนี่ยสองตัว ถ่ายรูปไหม
ไม่เป็นไรพี่ พี่ป้อมไหนครับ
ป้อมอ่ะป้อมอ่ะ ป้อมที่เวลาเราตกปลาเราไปนอนใจ
อ๋อ ก็มาอยู่ครับผม
ไม่ได้ดูเห็นวันนั้นเรือจมอยู่นะ
ใช่ครับ ครับ โอ้ดงขยะบอกให้เลย
นี่ขนาดน้ำปิงเราอยู่อย่างเงี้ยนะถ้าไม่น้ำเมยนี่ไม่ต้องถามเลยแบบอื้อหือ ถ้ามุมพม่านี่แบบ
อืมโดนแล้วผมว่าแล้วไง
มีไซส์ เอ้ย เอาคลิปหายติดเลยกู หลุดไปแล้วพี่ว่า
ไม่น่าหลุดนะพี่ ออกมาแล้ว
โอ้ไปหน่อยหน่อย yes ดึงเบรกหน่อยวะเวลาเจอแม่น้ำนี่ไหลลูดเลย โอ้ในรอบหลายปี
ยืนง่ายไหม ยืนหัวไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวได้อ๋อเดี๋ยวเดินไปเดินมา อืม ถ้ามุมพม่านี่แบบ
อืมโดนแล้วผมว่าแล้วไง
เฮ้ยมีไซส์มีไซส์ เอ้ย เอาคลิปหายติดเลยกู หลุดไปแล้วล่ะพี่ว่า
ไม่น่าหลุดนะพี่ ออกมาแล้ว
โอ้ไปหน่อยหน่อย yes ดึงเบรกหน่อยวะเวลาเจอแม่น้ำนี่ไหลลูดเลย โอ้ในรอบหลายปี
<laughs> ยืนง่ายไหม ยืนหัวไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวได้อ๋อเดี๋ยวเดินไปเดินมา
มาพี่
เดี๋ยวไม่เป็นไรเอ็ดตกเถอะ เดี๋ยวพี่จัดการเอง โอเค รุ่นนี้ถ้าได้แบบไปปล่อย
กำลังทำงานเลยครับถ้าใหญ่กว่านี้เอาไปไม่ได้พี่มันตายมันคายเมือกเยอะ
กลายเดี๋ยวนี้กลายเป็นตกปลาอย่างนี้ไปแล้วแบบไม่เน้นไอ้นี่เน้นพักผ่อนเน้นอนุรักษ์นี้มากกว่า คิดไว้ต่อไปแม่งเดี๋ยว ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะต่อไปแม่งไม่มีให้ตกแน่นอน
ใช่ครับ เมื่อในเขื่อนมันเงียบมากี่ปีแล้วพี่
โอ้โหพี่
ตอนเมื่อก่อนนี่เขาจวบเป็นร้อยเนาะ
พี่ อยากจะบอกให้คน ดูอะไรเงี้ย
โดนแล้ว
โอ้โห
วิ่งเข้าอ่ะ
ไข่ใหญ่เนี่ย
ไม่ใหญ่เท่าไหร่พี่ อืมอยู่ฝูงเลย
โอ้โหแม่งเข้าตอเลยเหมือนกันเลยวะ
<laughs> มันอยู่ชิดฝั่งอ่ะ เดี๋ยวนะฮะ
ของพี่หลุดไปแล้ว
ของผมก็น่าจะหลุดแล้วล่ะอุ้ยอยู่ ผมละโอเค ได้ไหมเดี๋ยวผมทิ้งสมอให้
น่าจะอยู่ใต้เนี่ยแหละถ่ายรูปป่ะ
ใช่ครับ ไม่เป็นไรพี่ นี่เป็นวิดีโออย่างเดียวเลยใช่ครับ
ก็ดีใช่ไหม
กระดีสามกรัมครับ Vibration Junior ของ King Fox นะครับตัวนี้ ขนาด สองจุดห้า เซนนะน้ำหนักสามกรัม
รุ่นนี้นะกำลังปล่อยเลยเนี่ย
ใช่ครับ
พี่เห็นคนที่ไปแพแพตาหยัดแม่งเก็บหมดเลยนะ ไซส์เล็กๆแม่งไม่เคยปล่อย
มีคนรู้จักผมอยู่คนหนึ่ง สองสามคนด้วยซ้ำ ผมเห็นเขาไซส์รุ่นเนี้ยเล็กกว่านี้นิดนึงเขายังเก็บอ่ะ
เออพี่ก็แบบ
ผมบอกว่าโอ้เรือผมไม่พร้อม มันเล็กเกินไปไอ้เป็น
โอ้โหเราบางทีจะพูดก็จะไปทะเลาะกันซะเปล่า
สิบ อ่าสิบตัวมันยังกินไม่อิ่มเลยไปเอากระสูบไซส์โลเดี๋ยวผมไม่ว่านะ
ๆเออพี่เข้าใจเอส
ถ้าคุณจะเอาแต่ตรงนั้นน้ำเหมาะพี่
ถ้าแบบตัวใหญ่ๆอ่ะพี่ยังพี่ไม่ว่านะอย่างอย่างน้อยอ่ะเจ็ดแปดขีดขึ้นก็ยังโอเคนะ
ใช่ใช่ใช่ ศาลเจ้าที่ผมไหว้อะอยู่ตรงเสาไฟนั่น
อ๋อ เข้าตรงนั้นเหรอ
กระสุบกระสุบกระสุบ
เห็นเหรอ
มันขึ้นมันขึ้น อยู่เลยเนี่ยครับ
ดูเลย
ขึ้นในหินด้วย มีกระดี่ยัดเลย โอเคหนึ่งแต้มนะครับ อืมแต่เป็นกระดีสามกรัมนะทุกคน เห็นกระสูบกำลังขึ้นนะตียัดเลยไปขอบคุณครับ กลับเป็นสีชมพูวิ่งวิ่งเลยนะฮะ หน้ากอพี่ เดี๋ยวสักพักก็จะโดน
โอ้
ตามกัดอยู่โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่นี่ไง
เอาละ
โดนตัวใหญ่ด้วย
มีไซส์ครับตัวนี้ หลุดครับ โอ้โหจะหลุด ติดมินเหลือเกิน ว้า ใหญ่สุดของวันนี้ครับ แย่เลย
ครีมก็สั้น
พี่ก็ไม่ได้เอามา
เมื่อก่อนเขาบอกว่าบ้านปูนเนาะ โอ้ดู
ทำไมแรงจังวะตัวเนี้ย หนักหน่วง
น้ำมาต้านน้ำพี่ ครีมก็สั้นใช่ไหมเสี่ยวมือใช่ไหมพี่
ใช่ ได้อยู่
ใช่ครับนี่ตอมอสามหัวตอมอเลยพี่ กัดแล้วนั่นไง
โอ้กัดพริกให้ตอหม้อเลย
ใช่ครับต้องชิดเลยพี่
พอได้อยู่ เดี๋ยว
อ้าวคัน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  โอ้นี่ไซส์ใหญ่เนี่ย
หรือเปล่า ก็ได้อยู่ ติดหมิ่นปะ
ไม่มีนะพี่เข้าเต็มเลยสามขอเลย อืม ต้องใช้ gripper เดี๋ยวผมไปทอดสมอให้แป๊บ
คือมันจะแบบมีไฟขึ้นเรื่อยๆเลย
น้ำมันดีนะตอนนี้ลงสุดแล้วนะพี่
ตอนนี้เหรอ
ใช่
โอ้ย ลองนี้กัน เอ็ไม่ตีมั้ง
เอาเลยพี่ผมตกจนชินแล้ว
จริง
ให้คนนานๆตก
จริงๆมันมารออยู่ตรงนี้จริงๆว่ะ